อ๋อจะปัจจเยเจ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 นาบาเจเจดากาบาเกเจมา
อ่าขอให้ออสมีความสุขนะ
ความสุขรักใครน้ำอะไรเนี่ยเฮ้ยน้ำอะไรเนี่ยทำไมออสไม่อยากไปเรียนอ่ะปหนึ่งเนี่ย
โอ้ย
มึงเล่นเอง
ไอ้เล่นเองก็ท้อเอง
รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพื่อส่งเสริมมิตรภาพระหว่างเพื่อนและการใช้ชีวิตคนเดียวพิเศษโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
อะไรเนี่ย
นี่ล่วงเลยนะต่อยทีเดียวล่วงเลยนะตรงเนี้ย
เฮ้ยโดน
เพื่อนกันเพื่อนกันผมไม่ไหวแล้ว
อะไรพี่ใจเย็นๆเถอะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ยอมเนี่ยเนี่ยอ้วน
การใช้กำลังมันไม่ใช่วิธียุติปัญหาพี่
ไม่เกี่ยวหรอกทำอย่างนี้ไม่ได้อะเจอเจี๊ยบได้ไง
ซ้ายต่อยขวาต่อยกระชากเกงมวยตีด้วยลิ้น
เฮ้ยเจ็บปวดได้เจอ
ไอ้บ้ากางเกงมวยแม่กระดึงอย่าตีกัน
มึงอะตัวยุเลยให้กูเอานวมลงมา พอมาอยู่ข้างล่างมึงมาใครบอกให้กูใจเย็น
ใจเย็นกินน้ำกินข้าวก่อน
มึงไม่เห็นใน วี ที อาร์ ก็ทำกับออสอะ
ก็รู้นะมันการแสดงอะออสโกรธเจี๊ยบไหมล่ะเนี่ยไม่โกรธ
ไม่ตอนนี้ถ้าเจอหน้าเขาโกรธแน่ไปทำอย่างนี้เนี่ย ไปตีมันเจ็บ
เจี๊ยบตีออสอย่างนี้เหรอ
เจี๊ยบโดนแน่
โกรธจัง
โกรธมั้ง
โกรธมั้งโกรธแน่
โกรธก็โกรธไม่ต้องมีมั้ง
เจี๊ยบโดนแน่
เอาใส่นวมรอเลยใส่นวมเลยเหรอเป็นเรื่องแน่ นวมมันบ้ามึงอะ
อ้าวนึกว่าปืนใหญ่
มือเขียวเป็นดาฮักเลย อะไร
ไม่เอา
ไม่ยอมเราทำเพื่อนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่กลัวออสมันเจ็บไม่ใช่อะไรหรอก
นักชกเก่า
อ๋อเหรอ
มึงรู้จักว่ารถถังฝั่งทนอ่ะเจี๊ยบเจ้าไงเหรอออสเต็มตีนเหรอ
จะกินนะ
กินตีนแน่ กินกี่ตีน
อกกิน
เฮ้ยสามคนเราลูกยัดไปยัดไปยัดไปเจี๊ยบโดนแน่ขอตายช้าล่อแรกเออ
เจี๊ยบใจแน่ นี่
เจี๊ยบ
ทำไมมีอะไร
จะเอาใช่ไหม
มีอะไรเพื่อนมีอะไร
นักเลงเหรอ
เองดิ
สุดปอกเหรอ
ใช่
บุกถึงที่เลยออส
ทำไมอะเจี๊ยบ
ในสตูยังไม่จบนะบุกถึงที่กูเลยนะ
อะไรอะเจี๊ยบ
ใส่นวมมาด้วยเหรอ
ใช่
ลองต่อยดิ
ได้เลย
ต่อยต่อย
กูเข้าใจว่ามันจะต่อยไปทางนู้นแล้วมันจะเล่นมุกออกซ้ายออกขวาไอ้ออสมึงทิมจริงเหรอเนี่ย
ใช่
เก่งจริงต่อยอีกทีดิ เออสองทีไปเลย เออสามทีไปเลยเออต่อยหน้าตัวเองให้ดูดิเออ
เชื่อเขาดิเขาหลอกให้เราต่อยตัวเอง
นักมวยบ้าอายุขึ้น
เดี๋ยวมาทำอะไรกัน
พี่เจี๊ยบสวัสดีพี่
เจี๊ยบสวัสดีพี่
โธ่มึงต่อยกูขนาดนี้ไม่ต้องหวัดดีก็ได้
ไม่หวัดดีได้ไงพี่
เพื่อนยินดีต้อนรับสู่ร้านของเรา
เปิบเฮ้ย
ไอ้เจี๊ยบ
ใครอ่ะเฮ้ย
ใครเรา
เต๋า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 
ใครจะไม่ได้ทำนี่ไงมือเจี๊ยบอยู่นี่ไงเนี่ยเดี๋ยวกอดเนี่ย
ดูเปิบ
ออกออกไปห่างๆนะออกห่างนะอย่าโดนนะนี่ออสมาเที่ยวร้านเว้ย
ไอ้เจี๊ยบ
นี่
เจี๊ยบตรงไหนวะ
เขาเรียกเจี๊ยบตัวเบลเลอร์
มือเจี๊ยบกูก็อยู่เนี่ยแหละก็เนี่ย
ไอ้เจ็บ
ไอ้เจี๊ยบ
พี่พอตูดมันช้ำแล้ว
ไม่นับถือกูแล้ว
เจี๊ยบเหอะเจี๊ยบเหอะมาวันนี้ปะ
ออสมาทำอะไรเนี่ยอะ
เขาจะมาแก้แค้นพี่ไง
เรื่องอะไร
เขาเขาเคลียร์พี่คือเขาโกรธพี่จากในรายการ
จะมากินก๋วยเตี๋ยวรู้ว่าจะมาหาเรื่องเจ้าของร้าน
ใจหนึ่งก็อยากจะมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็ใจหนึ่งเขาบอกว่าเจี๊ยบชอบแกล้งเขาในสตู
อ่า
ใช่ในในรายการเนี่ย
เจี๊ยบชอบมีเรื่องกับเขา
ไม่รักนั่นแหละถึงแกล้งอ่ะหยอกหยอกนี่คือรักเนี่ยเข้าใจหรือเปล่า
รักป่ะ
อยากดิ
เบอร์หนึ่งเลยอ่ะรักที่สุดคือใคร
เจ็บไง
เฮ้ย
ฟังไว้นะจตุรงค์ฟังไว้นะเว้ยถิ่นใครถิ่นมันเว้ยเบอร์หนึ่งคือ
แม่ง
ดาวไงดาวไง
อ้าวเนี่ยพี่ตก
ไม่น่าแอคเลยพี่
กูยืนกูยืนผิดที่
พี่พี่ตกดิวิชั่นแล้วนะ
แป๊บเดียวหายเลยไหม
ตกอันดับแล้ว
พี่ไม่น่าแอคเลยวันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ครับ
ก่อนที่จะไปหาอะไรกินผมว่าไปหาที่นั่งก่อนดีกว่า
เออไปร้อนนะพี่นะ
อันไม่
ไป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 
หาที่นั่งคุย
เก็บเก็บเก็บไหนพี่
อ๋อตรงตรงนี้ตรงนี้ อ๋อนั่งนี่นั่งนี่
นี่เออ นั่งนี่นี่
เออเออเออเอาเป็นประธานนะ
พวกเรามานั่งในร่มออสอยากสั่งอะไรเต็มที่เลย
อ่า
เอาไปวันนี้อยากกินอะไรเพื่อน
นะ
จบไก่
ไอ้ตรงนี้มาออนออนมันนั่งลมไปไหมขอแบบไปนั่งตากแดดร้อนๆกว่านี้หน่อยเขาเพิ่งกินใบกระท่อมมา
เอาเหรอ
ขอนั่งนี้ได้ไหมน่ะ
ร้อนเนี่ยร้อนเนี่ย
กลางร่มก็ร้อนนะดิ
เออชั่วหน่อย
เออแค่นี้ก็เย็นแล้ว
เย็นขึ้นไหมออส
เย็นขึ้นไหมดีขึ้นนะ
นี่บ้านใครหุบร่มมาเย็นกินเยอะ
ไอ้ตรงนู่นนู่นหน้าหน้าร้านของกิน
ตรงไหนพี่
โอเค ดีไหมสแลนหน้ามันเขียว
เออตรงนี้หน้ามันเขียวด้วยโต๊ะก็โต๊ะวางกับข้าวไม่พอหรอก
เอ้ย ไม่ได้เหมือนคนกินไปจุกไป
ใช่
ไม่ให้นาเขียวไม่เอาละ
ย้ายโต๊ะย้ายโต๊ะ
ย้ายมา
ย้ายโต๊ะด้วย
กูไม่เคยเรื่องมากขนาดนี้เลยปกติเขามานั่งเสร็จปั๊บเขาก็กินเสร็จเขาก็กลับเลยเขาไม่ย้ายสี่ห้าโต๊ะแบบนี้หรอก
พี่อันนี้ต้องตามใจเพื่อนผม
อ่ามึงว่าร้อนไหม
ร้อนร้อนพี่
กูว่าร้อนมาเปลี่ยนที่เหอะ
ไปไปไปเปลี่ยนที่ดีกว่าไปเดี๋ยวไปเดิน
อ๋อชอบอันไหนหยิบได้เลย
ไม่ชอบครับ
อันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อ
อันนี้ไม่ชอบ
อันนี้เกี๊ยวไหม
เดี๋ยวไม่เอา
นี่เฟรนช์ฟราย
ไม่เอาครับ
อ่าเอานี้ไหมนี่นี่นี่
ไม่เอาครับ
เอาบาร์บีคิวไหม
ไม่ครับ
อ่านี่เลยอ๋อต้องชอบ
นี่เลยนี่อันนี้แน่ๆเลย
หมูสเต๊ะ
เอา
เอาไหนบอกอิ่มแล้ว
ไปอยู่นะ
อ้าว
หมูสเต๊ะมาไม้หนึ่ง
โหพี่เจี๊ยบ
อ่ะหมาอยู่ฮะ
นี่เดี๋ยวมันจุก
ฮะเอาหมูสเต๊ะมาหนึ่งชุดให้ออสนะครับและอันนี้อะไร
เอาหลามเอาหลาม
ไม่ใช่ข้าวหลามไหนอะ
ข้าวหลามพ่อข้าวหลามพ่อนี่
เฮ้ย
ข้าวหลามไม่ใช่ข้าวหลามออสหมออยู่
มันอยู่ไหนอะ
อ้าวเอออยู่โรงพยาบาลไหนก็ถามหมออยู่
เล่นมุกอะหมูยอนี่หมูยอรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยออส
เอาจริงด้วย
อร่อยเอาไหม
เอา
มันไม่ชอบของกรอบอะ
เออใช่พี่
มันไม่ชอบของทอดพี่
เออแล้วอย่างนี้เอาไหม
เนี่ยทองม้วน
ไม่เอา
ไม่เอา
โอ้ไม่เอาแล้ว
เขาไม่กินขนมเลยพี่
ไม่กินขนม
ไม่กินขนมเลย
เขารักษาตัวเองดูแลหุ่นเออ
เขาดู ไม่งั้นดูหุ่นเดี๋ยวไหมเนี่ย
อ่ะดูเอา
เดียว
โอ้โหเฮียดกกว่ากูอีก ขนมถ้วยออสกับบ้าบิน
เอา
เคยกินไหม
กิน
อ่าตักลงดูดิ
ครับ
เออ
ถูกแล้ว
ช็อตทำไมวะ
มันเป็นตลกชอบชอบเลยเนี่ย
เขาซ้อมมุกพี่ปึ๊บ คำแรกเป็นไงครับ
อร่อยจัง
โอ้ยหวานจังหวานจัง
อร่อยเออ
เออ
อร่อยนะอ่ะอีกที
อร่อยอร่อย
เอากินอีกคำไหม
อีกคำอีกคำ คำที่สองเป็นไงครับ
อร่อยจัง
เอ๊ยยังหวานอยู่ยังหวานอยู่ คำที่สามเป็นไงครับ
ยัง
เอ๊ยยังหวานอยู่
โอ้ยจะหมดถ้วยแล้วไม่มีเค็มเลย
มึงให้ ให้ตัวดิ้นเนี่ยเขาคืนก่อนเดี๋ยว
ไม่มีลูก
เดี๋ยวตัวดิ้นจะสำลักไอ้เหี้ย
อ้าวคำ
อ่าเป็นไงครับ
คำที่สี่เป็นไง
อร่อย
อ่าอ่ามาอีกอย่างหนึงที่บ้าบิน
ขนมบ้าบินโอ้โห
นี่โอ้โหเป็นเรื่องแล้ว
ลองตัดดู
มันเปลี่ยนเอาเอาเอา
เอาออก
เอาลองตัด
อ๋อลอง
มาตรงนี้ดีกว่า
ดู
ดูอ๋อลองดูตัดดูอ่ะ
มันจะได้ไม่ร้อน
ตัดแบ่งกัน
คีบอ่าออสคีบแล้วตัด
เดี๋ยวโดนมือเอ
โอ้ยมึงก็ทางมันก่อนจะเสียบทำไมละทางออกทางให้มันแนบอย่างเงี้ยอ่า
อเอ้ยเอ้ย
พี่คนไม่เคยใช้กรรไกร
อ่าลองดูดิ
แหวด
เออเออเอออุ้ย
ร้อน
ร้อนร้อนร้อน
กูก็พูดแล้วไม่เชื่อกู
ไอ้สัตว์เสียงดัง
มันโดนอะไรวะ
เสียงดังอุ้ย
โดนขอบโดนขอบ
โอ้ร้อน
ร้องอุ้ยเลยสัตว์
จะได้กินไหมกูเนี่ย
เอาเคาะเคาะก่อน
เออนั่นแหละตัดไปเลยเออได้แล้ว
เฮ้ยเออหั่นกลางเว้ยนี่ถ้าชิ้นเดียวมันแบ่งขายลูกค้าได้เจ็ดโต๊ะต่อยอย่างเงี้ย
ไหนอ่ะเขาหั่นไปดิไม่ไม่ใช่
โอ้โห ไม่จะเอานี้มาใส่
ไอ้เหี้ยไปทำมัน
ทำดิบทำดิบ
ไอ้ตัก
เออ
ไอ้เต๋า
เอาเลยพี่
ไอ้เวน
ใครเคาะประตูบ้านวะ
มันเบาไม่เอาตีแรง
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้มึงก็น่าจะท้องแต่ทีแรกมึงก็น่าจะท้องแต่ทีแรก อันไปหนึ่งชิ้นนะคะ
ไปไปไป
ไปตรงนู้นดีกว่าสวยใช่ไหม
ใช่พี่
ใช่ต้องถามพี่เจี๊ยบก่อนเนี่ยพี่เจี๊ยบเปิดมากี่ปีแล้วเนี่ยร้านเนี้ย
เดือนสองเดือน หนึ่งปีครบหนึ่งปีกว่าๆแล้ว
โอ้โห
ปีกว่าแล้วพี่แล้วมีลูกค้าลูกค้าเยอะไหมพี่
ปีกว่าแล้ว เยอะครับ
แล้วเขากลับมากินอีกไหม
กลับสิเฮียกลับสิของอร่อย
เอาแต่ร้านนี้ ร้านนี้ส่วนมากเป็นขาประจำนะ
สามเลย
เดี๋ยวไปเตะออสฝากซะเลยดิ
โอ้โห
เดอะฟี่เดอะฟี่เดอะเฟอร์ฟี่
พี่จ้าพี่เจ็บพี่
เนี่ยพี่
เออเดอะฟี่
เขาทำไมเขาเหมือนนัดกันเหมือนไม่ได้นัดกันมาอีกคนนึงก็เดิน
จ้าโบจ้าโบจ้าโบจ้าควายจ้าเงี้ย
อันนี้ตลกเล่นซ้อนอันนี้เล่นตลก ตลกเล่นซ้อน
ทับกันเนี่ย ทับกันเนี่ย
เมียวเมียวเมียวเออ
เอาข้างนี้เป็นแมวข้างนี้เป็นหมาพี่เจี๊ยบ
ลองดึงดู
อืม
ไหนแมวลองดึงหน่อยพี่
ไม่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 
หมา
อืม
เออ
เออ
ลองดึงดูดิ
โอ้โห
เสียงอะไรอะ
อะไรอ่ะ
หมาเจ็บ
จะกินอะไรดี
ใหญ่
เส้นใหญ่
ครับ
เอาน้ำหรือแห้ง ใส่ตีนกี่ตีน
อกจีน
หกตีนเอาน่องกี่น่อง
อกน่อง
หกน่องชามกูจะพอใส่ไหมไอ้เหี้ยเส้นใหญ่กันแล้วกันให้ให้เส้นใหญ่น้อง
อ่า เส้นใหญ่
ใหญ่อะไรใหญ่ใหญ่
แล้วมึงเอาอะไรไอ้ใหญ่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 
ใหญ่ใหญ่อ่ะของไอ้ออส
เอาอะไร
ของผมไอ้เนี่ยตีนไก่แซ่บอ่ะ
ตีนแซบแสบซวง
ซุปเปอร์
ใช่ตีนเนี่ยมา
ตีนแซบแสบซวงหนึ่งที่
มาทีไรผมสั่งตลอดอันนี้ชอบมาก
ข้าวผัดอเมริกา
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปที่อื่นไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยร้านเขามีแต่ก๋วยเตี๋ยว
กูยังไม่มีปัญญากินเลยแล้ว
มีปะเนี่ย
เอา
มึงก็เรียกข้าวผัดอเมริกาไอ้เหี้ยเขาเรียกข้าวผัดอเมริกัน
อ่าโอเคโอเค
นั่นไม่มีครับแต่ที่เนี่ยมีข้าวกระเพราตีนไก่
ไข่ออนเซ็นชอบอันนี้ก็ชอบ
อร่อยไหมเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้กัสมากินบ่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยเนี่ย
กระเพราตีนไก่ไข่ออนเซ็น มาละเป็นเรื่องแล้วใหญ่โตอลังการร้านกูไม่เคยทำเยอะขนาดนี้เลย
โอ้โห พี่มาตามสั่งเลยเนี่ย
เด็กเสิร์ฟแล้วก็ซื่อตามไอ้ออสด้วยไม่ต้องไปตามมันก็ได้ของออสนะครับอันนี้คือเยอะมากเลยออสมึงกินแล้วมึงจะเดินออกจากร้านกูได้ไหมเนี่ยปกติแล้วรายการเราเนี่ยเขาจะมีการเซตกันสั่งแต่ว่าเขาจะจัดมาให้แต่เนี้ยทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ไอ้ออสสั่ง
โอ้นี่ของแถมปีกไก่
โอ้ยของโปรดเลยออน
มาแล้วออส
ออสชอบทานมาก
ปีกไก่มาแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ย
ตีนแซบแสบซวง
เหมือนกับซุปเปอร์ตีนไก่อะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ
เฮ้ยเป็นไง
กระดูกคือเคี้ยวได้เลยอ่ะ
โอ้โห
น้ำซุปน้ำซุป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวที่ยางที่ยาง
เอาน้ำซุปก่อนน้ำซุปตาม
ซดครับโอ้โหเป็นไงครับนี่ยกนิ้ว
อร่อยเลยเนี่ย
อร่อยแต่ออสจะกินหมดไหมออสจะกินให้หมดเลยนะ
ไม่ได้บอกเลยพ่อแม่กิน
แม่สั่งแล้วพ่อก็สั่งแล้วเขาเป็นคนห่วงพ่อของแม่มาก
เออกินแล้ว ใช่พี่เพราะทุกวันนี้ที่เขาทำงานทุกวันนี้เพื่อเก็บเงินเอาไปให้ใครครับ
อ่า
พ่อแม่
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวตัวเองไหมแบบอยู่บ้านเนี่ย
กินพี่กินทุกวันไม่กินไม่ได้คือต้องชิมหนึ่งออกมาก็ต้องชิมน้ำซุปก่อนชิมตีนก่อนว่ามันนุ่มพอหรือเปล่าขนาดตีนมันจะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันไงทีนี้ความร้อนมันจะใช้ไม่เท่ากันน้ำซุปก็ต้องใช้ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูเอง
ได้กินไหม
เนี่ยอร่อยแบบ
ลองดู
ไก่ทอดอร่อยใช่ไหม
อร่อย
ออสชอบกินไก่เนี่ย ทำไมเราไม่ชอบกินหมูอะออส หมูอะ กูขอโทษกูขอโทษ
กำลังเกินเยอะ
ไม่น่าถามเลยพิธีกรก็ไม่ดูแขกรับเชิญ
ออกบางอย่าง
พี่ออสกินเลยครับ
ครับ
อันนี้คือไม่ลองชิมอันนี้อันนี้
เออยังไม่ได้กินเลยนะ
เออ
เอออันนี้จะขอแนะนำ
ลองดูน้ำส้มเนี่ยคั้นสดด้วยนะ
อันนี้เป็น ชิมส้มสดคำว่าชิมส้มสดคือส้มใหม่ๆเอามาคั้นเสร็จปั๊บแล้วก็เสิร์ฟเลยอำเภอฝางเชียงใหม่
โอ้โห ฝางเชียงใหม่
เชียงใหม่เลยอ่ะ
อ่ะฮะที่นั่นมีส้มทั้งปี
เปรี้ยวหวานอมมัน
โอ้โห เป็นไงจิบแรกเป็นไง
หวานจัง
อืมอันนี้ไม่อร่อย
เอาทำไมอันนี้ของเจี๊ยบเนี่ยรูปหน้าเจี๊ยบเนี่ยเฮ้ยช่วย
ของเจี๊ยบ
เออ
กันเชียร์หน่อยดิอร่อยเปล่า
ดูดิกัดชิมดูดิ
เนี่ยเนี่ยหน้าเจี๊ยบเนี่ย
ลองชิมชิมชิมอีก
อ่ะลองดูลองดู
อีกอีกจิ้มนึงอีกจิ้มนึง
อ่า
อร่อยป่ะ
อร่อย
อ้าว
อ่า
พอเห็นหน้าเจี๊ยบแล้วกินอร่อย
มึงเนี่ยตอแหลมากเลยเมื่อกี้พูดเต็มปากว่าไม่อร่อย
กะล่อน กะล่อน กะล่อน
ทีวีพี่
อร่อยอร่อยน้ำส้มน่าทาน
เออ แต่นี่อร่อยกว่าใช่ไหม
ใช่
มึงจะบิดไปไหนเนี่ยมันออกแล้ว
ขยันบิดเลย
มันนึกมันนึกว่าขวดเกี๊ยวหวาน
เออ
พอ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 
โอเค
อร่อยเนี่ย
รู้มึงไม่ต้องห้ามกูหรอกกูไม่ลิ้นให้หกหรอก
หยุด ไป
นี่เห็นไหม
เออ
ยังไม่ทันไรทะเลาะกันแล้ว
เดี๋ยวทะเลาะกันอีกแล้วเนี่ย
เออ เอาอร่อยไหม
อร่อย
แต่ถ้าไม่มีลูก
ดืดดืดดืด
อ๋อถ้าไม่มีรูปปั๊บจืด
ไม่มีลูกจะจืด
ไอ้สัตว์จืดเลย
เลย
มีทันที
รูปทำให้หวาน
กูจะเอาอะไรใส่ดีวะมันไม่จืดใส่เกลือดีกว่าไหมเอาออสลองกินอันนี้แล้วก็บอก
เดี๋ยวเอาเองเอาเอง
พี่อย่าไปยุ่งกับเขา
แล้วกูจะกินอะไรดีวะเนี่ย
เจี๊ยบตอนเจอออสครั้งแรกเป็นไงพี่ความรู้สึกแรกกับเด็กคนนี้
เออเนี่ยพี่เจี๊ยบเจอออครั้งแรกตอนไหนดีกว่า
เจอตอนแรกก็มาถ่ายรายการด้วยกันนั่นแหละบริษัทฮานั่นแหละแต่ว่าถามว่ารู้จักเขาก่อนหน้านี้ไหมก็รู้จักเขาตั้งนานแล้วตั้งแต่เขาทำคลิปขี่จักรยานก็ติดตามเขาอยู่
ครับพี่
นะฮะว่าเขาก็เก่งน่ารักดีแล้วก็มาร่วมงานกันก็บริษัทฮาใช่ไหมออสรักเจี๊ยบปะ
ฮะ
เอาเลย
ตลกอันดับหนึ่งของออสคือใคร
ยับไง
เจี๊ยบนะฟังไว้นะจตุรงค์ไม่ใช่ที่ของคุณที่บ้านอ่ะใครทำกับข้าวให้กินออส
แม่ไง
แล้วเขาทำอะไรให้กิน
เจ้าไข่ดาว
ไข่ดาวโอ้แม่ทำอร่อยใช่ไหม
ไข่ดาวอร่อย
ไข่เจียว
โอ
ไข่เจีย้วอ่า
ยหากินยาก
ปลาร้า
มะละมาทำอะไร
ปลาร้าปลาร้าเหรอ
อะไร
ปลาร้ามันยิน
อ๋อปลาร้า
ปลาร้าปลานิล
ครับ
ทอด
โอ้ปลาปลาร้าทอด
ครับ
อ่ามีอะไรอีก
ไปจอม
ปลาจอม
ปลาจอมไอสัตว์ลึกกว่ากูอีก
ปลาจอม
<laughs> ปลาจอมเหรอ
ปลาจอมเหรอ
ครับไปจอม
เป็นยังไงปลาจอม
อืม
เอ้ย
อ๋อปลาจอมหน้าตาอย่างงี้
ไม่ใช่อ๋อปลาจอมก็จะออกเปรี้ยวๆปลาตัว
ครับ
อ๋อแล้วมีอะไรอีก
เล็กๆอ่ะพวกพวกแกงมีไหม
แกงเออ
ไม่มีแกง
แม่จะไม่แกง
ไม่มีแกง
แล้วต้มอ่ะ
จมได้
มีต้มอะไรบ้าง
ต้มจีน
ต้มตีน
เออ
ครับ
อ่ะต้มอะไรอีก
จีนเนื้อ
ต้มเนื้อเออ
ต้มเนื้อ
แม่จุชิ้น
โอ้ ลูกชิ้น
เออต้มลูกชิ้น
ครับ
เออ
จีนเนื้อ
ลูกชิ้นเนื้อด้วย
อุ้ยเกาเหลา
ครับ
เหรอมา
เราเรา
มาต้มแบบเกาเหลาเงี้ยเหรอ
เราก็เปล่า
เกาเหลาก็ข้าว
เหรอ
ครับ
เปล่า
แล้วออสชอบกินอะไรมากที่สุดที่แม่ทำ
ไก่ทอด
อืม
เออ
จีน
อ่า
อร่อย
อร่อย
อ้าวชน
จับ
แต่เรื่อง
อ่าอ่า
ฮะเอาชนชน
ชนละ
อ้าวโคกเออ
เออ
อะไร
ปลา
เต่าจะกินอันนี้
ยังไงเนี่ย
ถนัดกินชอบกินเครื่องปรุง
อ่ะชน ชนเจี๊ยบก่อน
อ่าชน
เจี๊ยบก่อนชนเจี๊ยบก่อนเลย
อาชนอา
ชนชนเต่าด้วยชนด้วยเขา
เออ
เจี๊ยบจะ
ที่บ้านที่บ้านเนี่ยร้องเพลงเก่งกันไหม
ไม่กินไม่กินไม่กิน
อืมที่
คือหมายถึงหมายถึงคนที่บ้าน
ชงมาหาพ่อชงมาหาพ่อไอ้เหี้ย
ไม่เขาบอกคนที่บ้านเขา
ตัดตัดกับมันไป
คนคนที่บ้านพ่อแม่เขาร้องเพลงไม่เก่ง
อ๋อที่บ้านร้องเพลงไม่เก่ง
แต่ตัวเขาร้องเก่ง
แต่ออสเนี่ยร้องเพลง
ครับ
เพลงที่ชอบมากที่สุดเนี่ยเพลงอะไร
ไม่ชอบ
ไก่จ๋า
แต่แต่
เงี้ยแบบว่าเจงใครบังเบือนจะคนอยากกองหาย
นี่ต้องแบบนี้นี่
มี
แต่
ไอ้ใจปะกะบงกา
คนกอง
อ้าวไป
แต่ไก่รู้ไหม
ไก่ตัวไหม นี่น้ำโอ้ยินยินนะ
แต่แต่
หัวใจฉัน
ใจฉันแทบบ้า
เจบ้า นอนนอนน้ำตา
น้องน้องน้ำตา
อยู่นะ
อยู่นะ
นะนะ
ไก่จ๋า
ไก่
ขอเพียง
เป็น
มันรู้มึงแกล้งมันบ่อยเนี่ยสายตามันทิ้งอยู่ที่มึงแหละ
เออแก เพลงนี้เก่าแล้วแต่เพลงแต่มันชอบเพลงนี้ใหม่
หยุด
เอาไง
พออิ่ม
ฮะ
เอ้า
ไอ้เหี้ยพี่เส้นเส้นเดียวไก่ชิ้นเดียว
ยังไม่ทันได้กินเลยบ้า
ไม่ใช่
มันอิ่มจริงๆมันน่าจะอิ่มจริง
เออที่เราเข้าบ้านมา
เฮ้ยพี่มันบอกมันกินมาจากบ้านมา
ๆมันนะบ้านนาไงก็เนี่ยเนี่ยพ่อพ่อเขายังกินเลยแม่
หยุด ไป
โอ้ดีมันไม่สั่งผม
นี่ไง
ไม่ใช่
ดีไม่สั่งเยอะไอ้อ้วน
ฟังนะเราจะเอาจะแล้วกลับบ้านมา
เออ อ อสออสไม่ให้เกียรติผมเลยออส
เออกินให้หมดหน่อย
เออ
ออสจะกินมาจากไหนก็แล้วแต่พอมาถึงร้านเพื่อนอ่ะออสต้องกินป่ะ
เออของเพื่อนอร่อยนะ
ใช่จะฟังมา
น้ำ
จะฟังทำไมอ่ะ
น้ำใจอ่ะออสรู้จักน้ำใจว่าเออออสเข้าโรงเรียนเมื่อไหร่เนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเออเงี้ยคุยเรื่อง
เออเออมีมีคนอยาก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 ถามเนี่ยแฟนๆเนี่ยแฟนคลับเขาถาม
อยากรู้
ว่าออสเรียนเปล่า
ว่า ออส
ไม่ไปไม่ไป
ทำไมออสไม่อยากไปเรียนอ่ะปหนึ่งเนี่ย
โอ้ย
เออ
มึงเล่นเอง
ไอสัตว์เล่นเองก็ท้อเองไอ้เหี้ย
เออ
<laughs> ทำไมไม่ไป
กูตี
อ๋อกลัวผิดแล้วครูจะตี
อ๋อกลัวครูตีใครบอกว่าครูตี
กัด
อ้าว
ไอ้กัดมึงไปบอกทำไมตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้าละ
สิบเก้าละปีหน้ายี่สิบใช่ไหมแต่ตอนนี้สิ่งที่รักออสรักมากที่สุดอะอยากจะทำอะไร
พ่อแม่ครับ
พ่อแม่
ครับ
ตอนนี้คือได้ตังค่าตัวได้ค่านักแสดงก็เอาไปให้
ครับ
ตีพ่อแม่
ให้กับพ่อแม่
ครับ
รักพ่อรักแม่ไหม
ได้
ที่สุดไหม
ไอจุด
อย่าวันนั้นเห็นไปเจอผู้หญิงบอกรักผู้หญิงเยอะกว่าแม่
เหรอ
อะไรไม่ใช่พ่อแม่อะทำไมอะ
อ๋อ
จำได้วันนั้นที่จีบผู้หญิงอ่ะ
แก้วแก้ว
แก้วน่ะ
เออไปแล้ว
อ๋อแก้วเลิกทำไมเลิกกับแก้วอ่ะ
เอ้าเอาคานดิ
หน้าตามันเขาน่าจะรำคาญมึง
อ้าว มึงโทรไปหาเขาตอนเช้าเนี่ย
เออ
มาเข้าข้างในเลย
แล้ว
ภารกิจจะไม่หมดเราต้องการพ่อครัวอยากจะให้ออสอะลวกเส้นได้ไหม
นั่งคนเดียวแล้ว
ได้
เดี๋ยวก่อนทำใส่ใส่ใส่ที่คุมหัว
อ๋อกัน
ใส่ที่คุมหัวนี่เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมันร่วง
มึงก็ทำมันไปเรื่อยเออโอเคเดี๋ยวเออเชฟต้องใส่ทุกคนต้องใส่
ใส่ไว้
อ่า
เดี๋ยวผมร่วง
หยิบมาดีมากยัดลงไปเอ
เออ
อ เออคะน้าอย่างเดียวเลยเอาเอาถั่วงอกด้วยหน่อยนึง
แต่
จริงๆ
เออ
แต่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 
แต่ได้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 แต่ได้
ตาตาตาดาดาดังตาตาดาดาตาตาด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 ังตาตาดาดาตาตาดาอืดหมดแล้วเส้นกูดาดาดาตาตาดาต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 ตัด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 แล้วดูนะฮะนับหนึ่งนับสองนับนับนับหนึ่งนับสองนับ
ได้
โอ้ โอ้ย เฮ้ยได้อยู่นะ
อ่าทีนี้หัวจุ่ม
ทีนี้ก็
ได้ได้ได้เฮ้ยเก่งว่ะ
เฮ้ยได้ได้ได้ออดได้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 
พี่
ได้ได้โอเคเลย
บอกแล้วถ้าไม่ใส่ถุงทำไม่ได้
ใส่หมวก
เอาเอาอันนี้ก่อนอันนี้หนึ่งอัน
อ้าวน่องหนึ่งอันหยิบน่องน่องน่อง
โอ้โหอันนี้หนึ่งอัน
อันนี้น่อง
อย่าเถียงเชฟ
หนึ่งน่องหนึ่งน่องไปไปปั๊บ
สามสาม
อ่าสามสี่อันอ่า
สองอันเอานะนับแล้วนับด้วย
หนึ่ง
หนึ่ง
ตักน้ำซุปนี่ใส่
งาเมงงาเมง
เออรู้ร้อนนะ
เอออย่าไม่เอา เสียวโอ้ยกลัว น้ำก๋วยเตี๋ยว อ่า หัวมัน
โอ้ยอะไรกูรำคาญมึงสองตัวเนี่ยใส่อีกน้ำน้ำน้อยไปเพื่อน
ใส่อีกหน่อยใส่อีกหน่อย
อ๋อปีนั้นมันแรง
ถือก็ไม่น่านะถือก็ไม่น่าดีเลย กูกลัว
เออให้ให้มันท่วมท่วมเส้นมาเลยท่วมเลยอย่าทำให้มันหงุดหงิดแล้วมันสาดมันนะมึงเสียโฉมหมดสามคนเลยมึง
ยังไม่ถึงสงกรานต์
แล้วอย่าไปพูดใส่ให้มันได้ยินด้วยว่ามันต้องสาดมันจะสาดจริงๆเออใส่กระเทียม
กระเทียมเจียว
แล้วก็ผักชีลงไป
เออ
ถ้าผักชีหมดเลยพี่
ผักพระผักพระ เอาให้หัวทิ่มเลย
บาปปะเนี่ย โอ้โห
ใส่งั้นนึงนะคะเออ พริกไทยใส่
ไม่แน่นะออสกลับไปเพชรบูรณ์อาจจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ใครจะแดกมันเนี่ย
คนอย่างเงี้ย
กดกิ่งหน่อยครับกดกิ่งหน่อยกี่ที่ ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่
โอเคกดกิ่งเสร็จปั๊บวิ่งไปฝั่งนู้น
ไป
ไปฝั่งนู้นเพราะเราเราต้องไปเสิร์ฟคือกดกิ่งเพื่อเรียกตัวเราเอง
ตัวเราเอง
เรียกตัวเราเองเพื่อจะไปเสิร์ฟออสทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ออสต้องรับหน้าที่เป็นเด็กเสิร์ฟไปเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวโอเคป่ะ
ใส่มือนี้ นี่มือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
พี่บ้า
กลัวไม่ใช่หรอ
คอใส่คอ
เอาไปเสิร์ฟแม่กับพ่อไป
เออได้
ไปครับ
ตัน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 
ที่เด็กเขาจะบีก็จะบีว่าแต่เร็วไม่ไหวก็เสียทำไมอย่างนี้คะหัวใจจะว่า
อันนี้คือคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องออสนะฮะนั่งอยู่นี่นะครับเพราะว่าที่ที่เขาทำมาเนี่ยไปถามลูกค้าโต๊ะอื่นแล้วเขาไม่กล้ารับ ก็เลยต้องเอามาตกให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ชิมกันนะครับอันนี้ฝีมือออสเลยนะครับพ่อหยิบเลยครับ
พ่อหยิบ
รู้นะเนี่ยว่าลูกชายทำเป็น
ใช่นี่ฝีมือเขาเลยฮะไปเสิร์ฟอีกโต๊ะหนึ่ง
อ่ะ ไปโต๊ะยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดไปซอยนี้นะ
ถามให้เจอนะ
พี่เจฟถ้าสมมติว่าเขามาสมัครงานอยู่ที่ร้านให้มาอยู่ไหมพี่
ไม่มีทางไม่มีทาง ไม่มีทาง
ทำดีขนาดนี้ยัง
ไม่มีทางให้มาเสิร์ฟแต่มาบริหาร
อ่าถ้าเขามาบริหารร้านอะไรได้ได้ ไปส่งยัง
แบด
แดงเป็นปอยดาเปรักกับคนจิ้นจอยอาเปรักดาเป็นปอยอาเปรักกับคนจิ้นจอย
เฮ้ยถูกโต๊ะด้วยเฮ้ยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า โอ้โห อ่าแล้วร้องเพลงซนกับแบทให้แม่เขาฟัง ตาตาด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 าตาตาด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 าตาตาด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 า
ไป
ปาปาทีจะกระดาบีดาบีวา ไปไว้จะทำไมจะก่อนจะข้าใจเจ้าอาจะพอใจจะจ้าถ้าใจปาชีก็พี่
เต้นเต้น
เอ้าแต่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 
ผมคำนับด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราให้เขามาเก็บตังค์ด้วย
รับรองไม่มีถูกหรอก แพงแน่ๆเอาเด็กคนนี้ไปต้มด้วย
ไม่ใช่ไก่น่ารักนะพี่เนาะ
สวัสดีครับ
พี่ผมอยากมีลูกน่ารักงี้บ้างทำไง
อ้าวมึงก็เอาเมียมึงไปให้บีเขาสิมึงก็เอาเมียมึงไปให้บีเขาสิ
ไอ้บ้า
ลาที่ซีเรีย
มาแล้วครับผมพาคนคิดเงินมาแล้วฮะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเป็น
ยี่สิบห้า
เป็นสิบห้าบาท
อ่ะห้าสิบ
ห้าสิบแล้วเนี่ยมีห้าแล้ว
มีห้าแล้ว
ห้าบวกอะไร
อ่ะบวกอีกห้าเป็นเท่าไหร่
ห้าสิบ
เป็นห้าสิบไง
เป็นห้าสิบแล้วนะอ่าห้าสิบแล้วก็บวกไปอีกห้า
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทไม่ใช่ดิออสมันสามชามอ่ะ
เอาราคาเท่าไหร่ลองดูดิทั้งหมดกี่บาทเนี่ย
สิบบาทใช่ไหม
สิบบาทเองเหรอ
ขาดทุนพอดีร้านกูอ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไปเอ้ยแจ๋วเว้ยสิบบาทซื้อน้ำกินกัน
เอาตังค์ไปแม่แหม่ม
เออ
ไม่รู้นะมันคิดแต่ไม่เกี่ยวกับผม
บอกแม่ซื้อลิโพ
ไอออสไอ้บ้าสิบบาทไม่ใช่
สี่สามสองเฮ้
เฮ้
เฮทำไมก็ไม่รู้
เขาบอก
เฮไปแล้วเออ
วันนี้ดีใจมากเลยนะครับที่ได้มาถึงร้านพี่เจี๊ยบให้วันนี้พี่เจี๊ยบพามาทำอะไรสนุกสนุกกันที่ร้าน
ครับ
ประจวบเหมาะพอดีอะ
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้มันจะใกล้เข้าเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทย
นี่แหละครับวันนี้เรามาเจอพี่เจี๊ยบไงก็อยากจะขอให้พวกเราสามคนเนี่ยได้มอบอะไรดีๆต้อนรับปีใหม่ให้กับผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือกันหน่อยกระเช้าสมุนไพร
แล้วกูจะดูดตอนไหนแล้วกูจะดูดตอนไหน เป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่มากกับสุดปอกนะฮะของที่ให้มาผมก็คงจะเก็บไว้ไม่ได้ ก็คงจะทิ้งเลยหลังจากที่มึงกลับกัน
ทิ้งทำไมพี่สมมติว่าพี่ดูดกัญชาเสร็จปุ๊บพี่ก็เอาน้ำก็น้ำใบเตยต้มต้มต้ม
มีประโยชน์ด้วยแหละใส่น้ำตาลอร่อยชื่นใจเลย
ตะไคร้นี่ก็ไล่ยุง
อ่า
ตอนมันมากวนเรา
ใช่เวลาดูดกลางคืนไงยุงเยอะจะจะป๊อตบดแท่งแล้วไอ้สัตว์ยุงกัดต้องหยุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยส่วนไอ้ผักกระถินนี่ก็ไม่ต้องห่วง
ไว้กิน
มันต้องกินอยู่แล้ว
ดูกัญชาแล้วกินกระถินตาม
ถูกต้อง
พ่อผมเคยทำ
แล้วตอนนี้พ่อมึงเป็นไง
ตายแล้ว
จะเล่นบ้าอะไรเนี่ยไหนๆวันนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วอยากจะขออนุญาตพี่เจี๊ยบมารดน้ำดำหัวกันสักนิดนึง
ได้ครับ
เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยกับพวกเราสุดปอกสามคนนี้
อันนี้น้ำอะไรออส
จะเปล่า
น้ำเปล่านะ
ลองชิมดูดิ
เฮ้ยอย่างที่
อันนี้ไม่ล
น้ำเปล่ามาขออนุญาตพี่เจี๊ยบครับสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับพี่ขอให้พี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของน้องๆ
ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ดังๆดังๆปังๆแล้วก็รวย
ๆวันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านสงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์จริง
อยากใจคิดเลยอ่ะ อยากใจคิดเลยอ่ะ ก็ขอให้รักกันไปนานๆถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอด
ไม่ใช่งานแต่งงาน
ไม่ใช่พี่
ว่าเจ้าสาวคุณหน้าแบนอยู่งี้ไงไม่ใช่
ในวาระปีใหม่ไทยนะครับขอให้พี่เจี๊ยบโชคดีมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เช่นกันครับขอให้ดังๆปังๆครับนะฮะขอให้มีความรักที่ราบรื่นแล้วก็มีความสุขตลอดไปครับ
ได้ครับขอบคุณครับพี่
อ่าไปเลย
พี่ออส
หน่อย
โอ้จะปัดจะเยเจจะเจเจนาปะเจเจดากะปะเกเจมาอาจารย์พี่โกกะกะกึกกึกกึก
ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้เป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้ตลอดไปนะครับรักออสนะครับรักออสนะครับมาเติมนิดหน่อย
แป้งหน่อยเพื่อนแป้งหน่อยสงกรานต์
อ่า อ่า อ่า
หน้าได้พอง
อ่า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 
อ่ะต่อไปเดี๋ยวเจี๊ยบจะอวยพรออสมั่งนะอ่ะ
อะไร
ลดมือลดมือพอ
อ่ะขอให้ออสมีความสุขนะ
ออสมีความสุขน้ำเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยน้ำอะไรเนี่ย
อารมณ์เย็น
โอ้โหเดี๋ยวมันเหนียว
พี่เจี๊ยบอย่าไปแกล้งน้องดิ
มึงเอาใส่มาไอ้เวรแล้วมันจะไปรักออสมานี่ลูก
สาม สองหนึ่งไป
เข้ามาเลย อ่า
ผมไม่โดนเลยสัตว์
เอา ไอ้เหี้ยจานไปไหนวะพี่อย่าแกล้งดิ
เป็นคนตักเถอะไอ้นี่ฮะ
หัว ไอ้เต๋าไอ้เต๋าอย่ามันร้อนในไอ้สัตว์เอ้ยไปหนักไอ้นู่นแล้ว